สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด บก.ลายจุดวิเคราะห์แรงกดดันภายนอกมีผลต่อการปล่อยตัวอานนท์และไมค์ นายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดโพสต์ข้อความในเพจ Facebook สมบัติบุญงามอนงค์ระบุว่าปล่อยตัวอานนท์และไมค์ ที่ต้องจับเพราะต้องการให้หยุดการเคลื่อนไหวและส่งสัญญาณถึงแกนนำคนอื่นๆแต่เมื่อจับขังแล้วการเคลื่อนไหวภายนอกยังคงดำเนินต่อไปไม่ได้ทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ การที่อานนท์และไมค์ยังอยู่ในเรือนจำกลับกลายเป็นเงื่อนไขในการสร้างความไม่พอใจและส่งผลต่อการชุมนุมในวันที่ 19 กันยายนนี้ที่ธรรมศาสตร์ซึ่งมีกระแสข่าวว่ากลุ่มเคลื่อนไหวหลายจังหวัดเตรียมเดินทางมาร่วมที่กรุงเทพมหานครโดยไม่ได้นัดหมายกัน นอกจากการชุมนุมวันที่ 19 กันยายนแล้วนายอานนท์และไมค์ยังเป็นเงื่อนไขในการชุมนุมอื่นๆที่เกิดขึ้นเต็มไปหมดจนถึงการนัดหมายที่จะไปชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาลด้วย การปล่อยนายอานนท์และไมค์ส่งผลทางจิตวิทยามวลชนอย่างไร ด้านหนึ่งผ่อนคลายด้านหนึ่งฮึกเหิมเพราะประเมินได้ว่าแรงกดดันภายนอกมีผลต่อการปล่อยตัวครั้งนี้ รัฐบาลสามารถตอบคำถามสังคมโลกได้ว่าไม่มีการจับกุมคนเห็นต่างทางการเมืองไปอยู่ในเรือนจำเพราะทุกคนได้ประกันตัวและใช้ชีวิตข้างนอก การปล่อยตัวจะมีผลต่อการชุมนุมวันที่ 19 กันยายนนี้อย่างไร การชุมนุมครั้งนี้ถือเป็นการชุมนุมใหญ่ที่สำคัญกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนถูกระดมจากทั่วประเทศก็เพื่อการนี้อย่างไรเสียจำนวนผู้ชุมนุมในวันที่ 19 กันยายนนี้ไม่น่าจะต่ำกว่า 100,000 คน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ